หวานกันบ้างดีกว่าแต่ยังมีกลิ่นอายของความเป็นเอเชียนะครับเพราะว่าพลจะใส่มะพร้าวลงไปครับคุณผู้ชมคุ้นเคยกับคุกกี้แบบหนึ่งไหมครับเขาเรียกว่าทูเล่นะครับทูเล่จะเป็นคุกกี้แบบว่าที่บางๆเป็นแผ่นแล้วโค้งๆงอๆนะครับปกติแล้วจะมาในรสชาติของวานิลาแล้วก็จะใส่ถั่วอัลมอนด์แต่เราจะมาทำให้เป็นรสชาติของช็อกโกแลตแล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปแทนนะครับเพราะฉะนั้นพลก็เลยขอเรียกคุกกี้ตัวนี้ว่ากระเบื้องมะพร้าวโกโก้แล้วกันนะครับเวลาที่เราจะทำคุกกี้แบบนี้นะครับเราจะใช้แต่ไข่ขาวนะครับใช้ทั้งหมด3ฟองนะครับแล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะฮะใส่ลงไปได้เลยเพราะว่าผมจะไม่ได้ตีเขาให้ฟูนะฮะแค่ตีให้เข้ากันอย่างเดียวใส่กลิ่นมะพร้าวลงไปเล็กน้อยครับต้องเยอะมากนะฮะประมาณสัก1ช้อนชาใช้ได้แล้ว ในช่วงพักเราคนให้เขาเข้ากันพอแล้วครับแค่นี้ครับส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวกของแห้งทั้งหลายนะครับเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับผมใช้ทั้งหมด65กรัม เราก็ใส่ที่ร่อนไว้เลย อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะครับก็จะช่วยทำให้เขากรอบใส่ประมาณครึ่งช้อนชาครับ เกลือสักหยิบมือครับ จะเป็นรสช็อกโกแลตไปไม่ได้เลยถ้าเกิดเราไม่ใส่ผงโกโก้นะครับผงโกโก้เนี่ยมันคือช็อกโกแลตหรือเปล่าเนาะใช่ฮะมันคือส่วนหนึ่งของช็อกโกแลตนี่แหละครับเพราะว่ามันทำจากเมล็ดโกโก้นั่นเองนะครับเวลาที่เราอยากให้คุกกี้เราอร่อยนะครับมีส่วนผสมของโกโก้เราก็ต้องเลือกโกโก้ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับโกโก้ที่พลใช้เนี่ยจริงๆแล้วเขามี2สีนะครับสีอ่อนสีเข้มนะฮะวันนี้เราจะใช้เลือกตัวที่สีเข้มเพราะนอกจากรสชาติของโกโก้แล้วนะครับวันนี้พลอยากได้สีที่ค่อนข้างจะเข้มด้วยนะครับพลใช้ประมาณเนี่ยครับ ช้อนพูนๆหรือประมาณ5กรัมครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ร่อนให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่ส่วนประกอบของแห้งนะครับลงในไข่ที่เมื่อกี้เราพักไว้ แล้วก็ตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน เข้ากันแล้วนะครับเป็นลักษณะนี้นะฮะต่อมานะครับเนยละลายระวังนะครับห้ามร้อนนะฮะอุ่นๆได้ ผมจะใส่มะพร้าวฮะมะพร้าวแบบนี้คุณผู้ชมหาซื้อตามร้านขายส่วนประกอบทำขนมทำเบเกอรี่ได้นะครับส่วนประกอบเรียบร้อยแล้วครับคุกกี้ตัวนี้ใช้เวลาในการอบไม่นานครับแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะอันนี้นะครับเนื่องจากว่าผมไม่มีเอลอนที่เป็นกระเบื้องแบบนั้นเนี่ยนะฮะผมก็จะใช้ rolling pin ก็คือไม้ที่เราใช้คลึงแป้งแทนนะครับ เข้าเตาอบประมาณ5นาทีครับ อาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมผมเข้าเตาอบไปก่อนถาดเดียวเราอยากให้เขามีเวลาเหลื่อมกันจะได้ไม่สุกพร้อมกันเพราะว่าเวลาที่เราเอาออกมาเราต้องใช้ความรวดเร็วนิดนึงในการที่ทำให้เขาโค้งครับ พอเราเสร็จถาดนี้นะฮะกำลังจะเข้าถาดนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเนี่ยฮะลักษณะประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับ ผมจะวางเขาไว้บนถาดอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าพอถาดเขาร้อนเขาก็ยังจะไม่แข็งดีนะครับแล้วเอาเนี่ยฮะค่อยๆช้อนขึ้นมานะครับเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำรีบวางลงบนนี้ครับแล้วให้เขาโค้งตาม ถ้าเผื่อเราไม่วางตอนที่ยังร้อนอยู่เนี่ยนะครับจะแห้งครับ เราต้องทำงานอาศัยกับความไวนะฮะออกมาเราก็จะได้คุกกี้อย่างนี้ยังอบไม่หมดนะครับสูตรที่เมื่อกี้เราทำต้องบอกว่าได้เยอะมากๆแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะตัวนี้เนี่ยถ้าเราเก็บในกล่องสูญญากาศเก็บไว้ได้เป็นสัปดาห์ทีเดียวครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าต้องระวังมันแตกครับเพราะว่าเนื้อของตัวคุกกี้ค่อนข้างจะบางนิดนึงนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูคุกกี้แบบฝรั่งนะครับซึ่งพลมาปรับให้มีความเป็นไทยขึ้นโดยการใส่มะพร้าวลงไปและนี่ก็คือคุกกี้ที่พลขอตั้งชื่อไทยๆแล้วกันนะครับว่ากระเบื้องมะพร้าวโกโก้ครับ